ทุกคนมีเพื่อนแบบไหนบ้างครับ อย่างเช่นเพื่อนที่โรงเรียน เพื่อนที่ทำงาน หรือเพื่อนข้างบ้าน และก็ยุคสมัยที่เปลี่ยนไปและมีการพัฒนาเรื่องต่างๆ จนถึงปัจจุบันเทคโนโลยีและอินเทอร์เน็ตก็เข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา จนเกิดเป็นโซเชียลหรือโลกออนไลน์ ที่รวมเหล่าคนทุกมุมโลกได้มาเจอกัน และมีบางคนก็มีเพื่อนในโลกออนไลน์
แน่นอนครับคลิปนี้ผมจะมาเล่าเรื่องเพื่อนในโลกออนไลน์กับเพื่อนในชีวิตจริง
สวัสดีครับผม greee vdo วันนี้ก็อยู่กันในคลิปเล่าเรื่องกันอีกแล้วนะครับผม
เป็นคลิปเล่าเรื่องเพื่อนในโลกออนไลน์กับเพื่อนในชีวิตจริงกันนะครับ
ถ้าพูดถึงเพื่อนในโลกออนไลน์กับเพื่อนในชีวิตจริงเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงสำหรับผมนะมันไม่ค่อยแตกต่างกันสักเท่าไหร่แต่มันก็มีความแตกต่างกันนิดหน่อย ก็คือถ้าเป็นเพื่อนในชีวิตจริงเนี่ยเราสามารถเห็นตัวจริงๆกับเขาสามารถสัมผัสได้ แต่ถ้าเป็นเพื่อนในโลกออนไลน์เนี่ยเราเห็นแค่แบบผ่านกล้องของเขาเราไม่สามารถสัมผัสอะไรได้กับเขาแต่ก็มีเพื่อนออนไลน์บางคนก็สามารถนัดเจอกันในชีวิตจริงกันได้ด้วยนะครับผมต่อไปก็จะเป็นการเล่าเรื่องเพื่อนในชีวิตจริงของผมเลยแล้วกันต้องย้อนกลับไปตอนป หนึ่งคุณผู้ชมนะคือตอนนั้นนะคือผมไม่มีเพื่อนสักคนเลยตั้งแต่อนุบาลเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมเป็นคนที่ขี้อายขี้ร้องด้วยเลยไม่มีใครอยากจะเข้าหาผมสักเท่าไหร่แต่มีอยู่วันหนึ่งที่มีคนมาเข้าหาผมเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมกำลังนั่งวาดรูปอยู่เหมือนไอ้คนนั้นเขาจะสนใจเอองานวาดของผมแล้วก็คุยกันคุยกันใกล้แค่แป๊บเดียวครับสนิทกันเลยแล้วเขาก็พาผมไปหาเออเพื่อนคนอื่นของเขาด้วยจนมันเปิดโลกใหม่ให้ผมเลยทำให้มีคนเข้าหาผมและรู้จักกับผมมากขึ้นจนปัจจุบันก็กลายเป็นแก๊งเพื่อนสนิทของผมเองซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังคุยกันอยู่ครับแต่คุยน้อยลงเพราะว่าเพื่อนส่วนใหญ่ของผมมันติดศูนย์และติดรอกันทั้งนั้นเลยและต่อไปจะเป็นการเล่าเรื่องของเพื่อนออนไลน์ของผมเองตอนที่ผมรู้จักกับเพื่อนออนไลน์เป็นครั้งแรกเนี่ยก็เป็นช่วงที่เอ่อมีโควิดและทุกคนเนี่ยก็ต้องอยู่ในบ้านเรียนออนไลน์กันใช่ไหมล่ะครับผมก็ได้รู้จักกับคนทำ YouTube คนหนึ่งที่ช่วยจุดประกายไฟในการทำ YouTube ของผมเขาเป็นคนที่เปิดประสบการณ์โลกออนไลน์ให้ผมด้วยทำให้ผมรู้จักกับคนอื่นในโลกออนไลน์ซึ่งเพื่อนสนิทของผมเนี่ยก็ยังอยู่คุณผู้ชมนะแต่แค่ไม่ได้ทักบ่อยกันแล้วเพราะว่าเขาไม่ค่อยว่างสักเท่าไหร่ผมก็ไม่อยากจะทักหารบกวนเขาซึ่งมันใช้เวลาเป็นปีๆกว่าจะได้มาคุยมาทักหากันแบบปกติได้
ก็จบกันไปแล้วครับผมนะกับคลิปเล่าเรื่อง ซึ่งเป็นคลิปเล่าเรื่องสั้นๆอีกแล้วนะผมนะ
แล้วก็ใครที่กำลังรอคลิปเกมซูโคสิเนี่ยก็ ตอนนี้ผมก็กำลังรวบรวมข้อมูลอยู่คุณผู้ชมนะก็มาแน่นอนคลิปนั้นน่ะก่อนที่ผมจะไปเนี่ยผมก็จะมาฝากคำถามให้กับท่านผู้ชมมาตอบในใต้คอมเมนต์ผมแล้วกันคุณคิดว่าเพื่อนในโลกออนไลน์กับเพื่อนในชีวิตจริงมีความแตกต่างกันยังไงในความคิดเห็นส่วนตัวของพวกคุณเองเออแล้วก็คอมเมนต์อย่างสุภาพกันด้วยนะครับผม
ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าคุณอยากติดตามผลงานคลิปต่อๆไปของผมก็อย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับสำหรับคลิปนี้พวกผมก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ